ดีได้แนวนี่
ปานนี้ได้อีกเอาตัวใหญ่ๆอยู่เนาะ
เนาะ กินหยัง
ยังว่ามันกินยากก็ดอก
น่าจะกะให้ฟันมุน
เป็ดนะจ๊ะเป็ดนะจ๊ะโอ้มื้อนี้มีสามดาวแบบเราต้องอ่อนวอน อย่าพายเราเข้าไปนะ
ไอ้ละพายอยู่คือ
หือ
สามดาวเสียบเลย
พริกนะ
นี่สดเจียว
เผ็ด
นี่
ลาบสุกก็ยักลาบเป็ดสุก
เอาบ่ลูกแล้วบ่
เอาดู
น่าไหวเนาะ
เอาอย่าง เอากินก็มากระโดดทำไม นี่ก็เนี่ยพัก นั่นละอย่าวันบ่เต้าเกลือ
กินแต่ครับ
พักไหนมันย่อยให้ เร็วแฮะ กินแต่เนื้อสัตว์ บวงยังว่าเป็นสิบวงเหล้าบ่เห็นเนาะเดี๋ยวนี้เนาะใส่เบิดละ
เสีย
บ่หมดแล้วเนี่ย
แบบผมน่ะสดบ่เต็มคำ
บ่ได้เนี่ยท่านเราต้องเฮียที่หมดเอาหมด ก็สิฮอดปาก โอ้แซ่บของเขา
บ่เผ็ด หือ
แซ่บ
บ่เผ็ด
เจ้าหยังเจ้าค่ะ
อืม ปลาใส่
กันไปโดมโอ้
มันจะมีปลาแห้งนำบ่
กันไปสวนเนาะอู้เผ็ดได้เลยเนี่ย
แจ่วที่ว่าเราไปซื้อกับข้าวร้านตัวนั้นน่ะ
ก็จะเอาใส่กับข้าวเจ้าเนาะดีๆคือกัน
ไปเนาะไปให้ไว้หน้าเนาะ
อืม เขากิน เขาเฮ็ดแซ่บของเขา โอ้เป็ดใหญ่ขนาดนี้เนาะ แล้วก็ต้มให้เปื่อยแห้ง
ค่อยๆกินแต่ต้มปลากับต้มเป็ด เจ้ากินแจ่วกับนั่น
<laughs> มันยานมันบ่อิ่มต้มเป็ด
สร้างว่า
<laughs> มันยังย่อยง่าย <laughs>
เกินไปเจ้าก็ได้
เอา
กินแต่แนวแซ่บๆกูว่าบ่
อยากเอาก่อนหมู่อยากจะแนวดี เจ้าก็บ่กินน่ะป่นนะครับปลาไก่นะ
มันเผ็ดมันเผ็ด
ว่างั้นเพิ่นหยิบตอนมาให้เราในอยู่เหล้าเล็กเนี่ย พี่
แต่
แต่หัวหน่อยลุงแปรกินบักพริกแต่แรกกินตัวเป็ดกับลาบเป็ดบ่
อ่า อะไรล่ะ
รถไอ้นั่นรถอยู่ทาง
อืม
โอ้ยฟังนี่ตะแลว่าเป็นตะหัวไหม
พี่ยังแท้ ห่างกับเพิ่นเป็นเด็กหน่อยเออ เพิ่นบอกคือเพิ่นเป็นเด็กหน่อยเนี่ย
จองไว้เลย
อืม